สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้กลับมาพบกับจิ๊บและ Aishihouse อีกแล้วนะ วันนี้จิ๊บจะมาตอบคำถามเกี่ยวกับเจ้านี่เลย ต้นเงินไหลมาด่างขาวนะคะ พอดีมีเพื่อนๆสอบถามมาว่า ต้นเงินไหลมาด่างขาวเนี่ยถ้า เขาเขียวแล้วเนี่ยเขาจะมีโอกาสกลับมาด่างได้อีกหรือเปล่านะคะ อันดับแรกนะคะ เพื่อนๆต้องเข้าใจคำว่าไม้ด่างก่อนเนาะปกติเนี่ยต้นไม้เนี่ยจะต้องมีคลอโรฟิลเพื่อสังเคราะห์แสงใช่ไหมคะคลอโรฟิลนั่นก็คือเจ้าใบสีเขียวหรือสารสีเขียวที่เป็นตัวช่วยให้ต้นไม้เจริญเติบโตนั่นเอง แต่ว่าไม้ด่างของเราเนี่ยก็คือ ไม้ที่มีการผิดแปลกออกไปนั่นก็แปลว่าไม้พิการนั่นเองนะคะ ทีนี้ความพิการนี้เองค่ะที่ทำให้เกิดความสวยงามและดึงดูดคนรักต้นไม้นะคะ ให้เข้าไปหลงไหลในเสน่ห์ของลวดลายเขานะคะ ดูสิคะลวดลายของเขาแต่ละใบนะคะ นี่คือเสน่ห์ของไม้ด่างเนาะเขาจะออกมาแบบเดี๋ยวเผือกบ้างนะคะ เดี๋ยวลายวากิวนะคะ ตามแต่เพื่อนๆจะตั้งชื่อให้เขาเนาะเห็นไหมคะ นี่คือเสน่ห์ของไม้ด่างนะคะ ทีนี้ค่ะกลับมาเข้าเรื่องที่ว่าเมื่อเจ้าเงินไหลมาด่างขาวเนี่ยน้องหลุดเขียวแล้วเนี่ยควรจะทำยังไง นี่เลยค่ะ ควรที่จะตัดนะคะ ตัดไล่ตาด่างให้ออกมาคล้ายๆการตัดไล่ตาด่างต้นเงินไหลมาด่างเหลืองนั่นเอง การตัดไล่ตาด่างนั่นก็แปลว่านี่นะคะ สมมุติว่าเจ้าข้อนี้ ของจิ๊บนะเนี่ยเห็นไหมมันมีใบเขียวกับใบด่างใช่ไหมคะ เพื่อนๆอาจจะต้องมีการทำการตัดตรงนี้ค่ะ ตัดใต้รากนะคะ เพื่อที่จะยกยอดนี้ออกไป นะคะ ยกยอดนี้ออกไปหรือนะคะ หรือถ้าเกิดว่าเจ้าใบนี้เขามียอดแทงขึ้นไปแล้ว ใบนี้เป็นใบเลี้ยง เพื่อนๆก็สามารถตัดแต่ใบเลี้ยงตรงตำแหน่งเนี้ย ออกไปได้เช่นเดียวกันนะคะแต่ว่าต้นนี้จิ๊บจะเลี้ยงเขาไว้ก่อน ยังไม่ทำการตัดนะคะ ทีนี้พอจะได้คำตอบไหมคะว่า เราจะทำยังไงดีเมื่อน้องหลุดเขียว ทีนี้ค่ะ มาดู2กระถางนี้เลย นี่ก็คือล็อตแรกๆเลยที่จิ๊บตัด ไล่ตาด่างออกมา เพื่อนๆเห็นไหมว่ารากเขาเดินดีกันทะลุกระถางแล้วอะจิ๊บไม่อยากทำอะไรเขานะคะ เลี้ยงเอาไว้ทดลองดูว่าเขาจะกลับมาด่างไหม ประมาณสัก4เดือนผ่านไป ต้นนี้ไม่ได้ทำการบำรุงอะไรนะคะ น้องก็เลยไม่ค่อยโตเท่าไหร่ แต่ว่าใบที่แตกออกมาก็คือใบเขียว เห็นไหมคะ ถ้าเราไม่ทำการตัด ยกยอดเขียวออกหรือว่าตัดใบเขียวออกเนี่ย จะทำให้ต้นไม้เนี่ยกลับไปเขียวได้เลยนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าอะไร เพราะว่าต้นเขียวนั้นคือต้นที่สมบูรณ์ ใบเขียวคือใบที่สมบูรณ์ ใบด่างคือใบที่อ่อนแอ ใบที่พิการนั่นเองนะคะ แต่ว่าเพื่อนๆไม่ควรที่จะตัด ใบเขียวออกไปทั้งหมดนะ ควรที่จะเหลือไว้ให้น้อง เขาเรียกสังเคราะห์แสงนะคะ เป็นใบเหมือนใบพี่เลี้ยงอะสร้างอาหารให้พวกเขานะคะ โอเคนะคะ หวังว่าคลิปนี้คงจะตอบคำถามเพื่อนๆที่มีข้อสงสัยเกี่ยวกับการหลุดเขียวของตระกูลซิงโคเนียมหรือเงินไหลมาด่างขาว หรือแม้กระทั่งด่างเหลืองก็ใช้วิธีการเดียวกันนะคะ วันนี้จิ๊บ Aishihouse นะคะ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ มีอะไรก็สามารถคอมเมนต์ คำถามใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ